สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัว มาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้เปิดราคาท่ามกลางสายฝนเลยนะครับแต่ว่า ไม่มาไม่ได้พี่น้องวันนี้สวยจริงๆนะฮะ เปิดราคาเลือดร้อยยกคอกเลยวันนี้พี่น้องครับราคาเริ่มต้นตั้งแต่ แค่ ห้าหมื่น บาทยืนยันว่าเป็นเลือดร้อยนะครับผม มีใบพันประวัติมีหลักฐานอะไรครบหมดเลยนะฮะ วันนี้หามาให้แล้วนะครับสำหรับพี่น้องที่ตามหา อเมริกันบราห์มันพันธุ์แท้หรือว่าเรียกกันว่าเลือดร้อยเนี่ยแหละครับวันนี้ <coughs> อยู่ที่นี่แล้วนะครับพิกัดอยู่ที่ตำบลหนองระลอกอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองพี่น้องครับ เบอร์โทรติดต่อตามที่ขึ้นให้ได้เลยนะครับเหมือนเดิมเลยครับพี่น้องครับคลิปนี้ท่านเจ้าของวัวบอกว่า ยกหน้าที่นี้ให้พูดจาภาษาวัวเป็นคนดูแลจัดการนะฮะ ต่อรองจนถึง ขั้นตอนการจัดส่งเหมือนเดิมเลยนะฮะต้องขอขอบคุณท่านเจ้าของวัวจริงๆนะฮะที่ไว้ใจแล้วก็ใช้บริการพูดจาภาษาวัวนะครับหลายๆคลิปลักษณะแบบนี้แหละฮะพี่น้องครับพูดจาภาษาวัวก็ได้ <coughs> มาถ่ายทำให้กับ เจ้าของฟาร์มเจ้าของวัวแบบนี้นะฮะ ตัวท่านเองเนี่ยตอนนี้ติดราชการอยู่นะครับไม่สามารถมาให้ข้อมูลไม่สามารถมาพูดออกสื่อได้แต่ว่าข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย เจ้าของวัวเป็นคนให้มานะครับแล้วก็ได้จากใบเพชรใบพันประวัติด้วย ครับผมพี่น้องครับนิดเดียวเลยนะก่อนที่จะไป ชมวัวเลือดร้อยวันนี้ นะฮะ กลุ่มไลน์พูดจาภาษาวัวนะครับยังเปิดช่องทางให้พี่น้องได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกในการซื้อขาย แลกเปลี่ยนนะครับการเลี้ยงดูประสบการณ์อะไรต่างๆนะฮะมีวัวมีควายสามารถลงขายในกลุ่มไลน์ของพูดจาภาษาวัวได้เลยโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นไม่มีค่าสมัครใดๆทั้งสิ้นซื้อขายกันได้ เอาไปเลยไม่ต้องมาจ่ายตังค์ให้กับกลุ่มไม่ต้องมีค่าดูแลกลุ่มค่าบำรุงกลุ่มไม่มีถ้าพี่น้องสนใจอยากจะเข้าไลน์ซื้อขายกลุ่มพูดจาภาษาวัวสามารถแอดไลน์เบอร์โทรที่ผมขึ้นให้มาได้เลยนะครับแต่ว่ากติกามีอยู่ว่าข้อห้ามก็คือนะฮะ ความรุนแรง เพศ ภาษา ศาสนา การเมือง แล้วก็ขายของอย่างอื่นไม่รับเป็นสมาชิกนะครับพี่น้องครับเน้นว่าวัวกับควายสองอย่างใครทำผิดกฎกติกาผมขออนุญาตลบท่านออกจากกลุ่มไม่ว่ากันนะครับผมเอาละครับถ้าสนใจยังไงก็แอดไลน์เบอร์โทร ที่มีใบหน้าของผมอยู่มุมจอด้านล่างนั่นแหละครับเบอร์โทรผมแอดไลน์เข้ามาเลยนะครับเอาละครับพี่น้องครับไปชมราคาเลือดร้อยสวยๆถูกๆกันครับผม เอาละครับผมมาดูตัวแรกกันเลยครับ เนี่ยแหละฮะเป็นอนาคตพ่อพันธุ์เลือดร้อยนะครับผม ตัวนี้ สวยเลยทีเดียวพี่น้องครับแต่ว่าเป็นวัวเทาที่ไม่ติดโบสนะครับนะ ส่วนสูงประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับวัดแล้วนะครับผม ส่วนสูงหนึ่งร้อยสามสิบห้าอายุเขาเนี่ยประมาณ สิบเดือนนะครับ อ่าเดี๋ยวนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวให้ดู ใกล้ๆหน่อยนะฮะตอนนี้หมอกำลังหลอกล่ออยู่เนี่ยแหละฮะ เนื้อตัวจริงๆนะเป็นแบบนี้นะครับเป็นอนาคตพ่อพันธุ์เลือดร้อยอีกตัวหนึ่งเลยนะครับที่สามารถเอาไปคุมฝูงได้นะครับ เป็นลูกของบลูฟินนะครับเก้าเก้าแปดนะฮะชื่อพ่อของเขานะครับส่วนชื่อแม่เนี่ยก็คือ ที เอส สี่สองสองทับสองนะครับอายุสิบเดือนไม่ติดโบสสูงหนึ่งร้อยสามสิบห้านะฮะ ราคานี้คือถ้าพี่น้องตัดสินใจซื้อนะครับทางฟาร์ม ยินดีตีเบอร์ให้ ฟรีเลยนะฮะไม่ได้คิดค่าบวกตีเบอร์เข้าไปนะฮะตอนนี้เนื้อตัวเขายังว่างอยู่นะครับแต่ยืนยันว่าเป็นเลือดร้อยนะครับผม มีใบมีหลอดนะครับใบยังไม่ได้จดนะฮะแต่ว่าหลอดผสมมีนะครับพ่อเลือดร้อยแม่ก็เลือดร้อยพี่น้องครับราคา ห้าหมื่น บาทยืนยันต่อรองได้ครับผมเนี่ยฮะใบหน้าเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยแหละครับ สวยเลยทีเดียวอาอาจจะเลอะโคลนเลอะตมเลอะขี้นิดนึงนะครับแต่ว่ายืนยันว่าวัวสวยเลยนะครับเนี่ยฮะแข้งขาใช้ได้นะครับเนี่ยครับผม เดี๋ยวให้ดูท้ายนิดนึงนะฮะ นี่เลยครับผมช่วงท้ายเนื้อท้ายเป็นแบบนี้นะครับถ้าเดิน นั่นแหละครับ อ่าสวยเลยนะครับ ห้าหมื่น บาทต่อรองได้ติดต่อเข้ามาครับผม ครับผมมาถึงตัวที่สองนะฮะ เป็น เทาโบ๊ทนะครับอนาคตแม่พันธุ์เลยตัวนี้พี่น้องดูครับสมส่วนดีมากนะครับผมเป็น เลือดร้อยเทาโบ๊ทนะฮะที่หลายๆท่านเนี่ยกำลังตามหาอยู่แบบนี้แหละครับ นะฮะตัวนี้ ที เค หนึ่งสอง นะครับตามโลโก้นะฮะ ลูกของ เอส อาร์ เอส Red Type นะครับพี่น้องครับถ้าอ่านผิดขออภัยนะฮะเจ็ดสองแปดนะฮะ Red Type เจ็ดสองแปดนะครับ แม่เป็น อ่า เอ็ม ซี Bar หกหนึ่งศูนย์ พี่น้องครับตัวนี้อายุสิบสามเดือนนะครับเลี้ยงอีกหน่อยนะฮะ บ่มอีกหน่อยเพาะอีกหน่อยก็สามารถที่จะผสมได้แล้วล่ะครับ นะครับผมตำหนิไม่มีนะครับผมรับประกันตำหนิสูง หนึ่งร้อยสามสิบห้านะฮะประมาณนะครับอันนี้คือวัดคร่าวๆนะครับก็อยู่ในเล้งนี้แหละครับพี่น้องครับสามสิบห้าบวกประมาณนี้เลย ราคาวันนี้เปิดไว้ที่ สองแสน บาทต่อรองได้ด้วยพี่น้อง นะฮะเนี่ยแหละครับสวยๆอย่างนี้ ติดโบ๊ทแบบนี้ราคานี้พี่น้องคิดว่าไงครับแต่ถ้าสนใจนะฮะแนะนำมาดูตัวจริงได้เลยนะครับหรือถ้าอยากจะปิดเลยก็ยินดีเลยนะครับติดต่อมาตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้ได้เลยเทาโบ๊ทสิบสามเดือน สองแสน บาทอ่ะให้ดูท่าเดินท่าวิ่งด้วยนั่นนะครับ สวยเลยสมส่วนเลยนะครับตัวนี้ โทรเข้ามาครับ ครับผมมาถึงสาวสวยอีกตัวหนึ่งครับตัวนี้นิ่งมากเลยพี่น้องยืนนิ่งๆโชว์เรือนร่างโชว์สรีระสวยๆเลยตัวนี้นะครับ สถานะเป็นวัวสาวนะครับพี่น้องครับ ที เค หนึ่งศูนย์ นะครับลูกของ เอช เค สาม เอ็กซ์ Bluefin เนี่ยแหละครับชื่อเต็มของลูกของพ่อตัวเทาโบ๊ทเมื่อสักครู่นี้แหละครับ เก้าเก้าแปดนะฮะ แม่ก็คือ Miss E หนึ่งหกแปด นะครับผมตัวนี้อายุ สิบสี่ เดือน ประกันตำหนินะฮะส่วนสูงตัวนี้ หนึ่งร้อย สามสิบแปด ประมาณนะครับเพราะว่าจะสูงกว่าตัวเทาตัวเมื่อสักครู่นะครับตัวเทาเมื่อสักครู่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าตัวนี้ผม อ่าหนึ่งร้อยสามสิบแปดนะฮะถ้าหนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ยอาจจะลบนิดนึงนะครับจุดเด่นเลยตัวนี้นะฮะ รูปร่างสวย smooth เลยนะครับนี่ใบหน้าใกล้ๆนะฮะหน้าขอบตาด้านซ้ายอาจจะมีปานนิดนึงพี่น้องแต่ไม่ใช่ตำหนินะครับเป็นอ่าเป็นลักษณะสีที่ถ่ายทอดมาทางพันธุกรรมประมาณนั้นเลยแข้งขา ขาหลังใหญ่มากพี่น้องเนี่ยฮะโคนหาง สวยนะครับเนี่ยฮะเพศดำสนิทนะครับกระทู้ขาหลังอย่างดีเลยเนี่ยครับสูงประมาณหนึ่งร้อยสามสิบแปดหรือถ้าหนึ่งร้อยสี่สิบอาจจะอาจจะลบนิดนึงพี่น้องเนี่ยฮะ ยืนสง่าอยู่อย่างเงี้ยนะครับวันนี้ เปิดให้พี่น้องชมในราคา สองแสนห้าหมื่น บาทเป็นเลือดร้อยมีใบมี ใบพันประวัติครบเรียบร้อยหมดนะครับนะวัวที่นี่รับประกันตำหนิทุกตัวเลยเนี่ยแหละครับกำลังกินอาหารอยู่เนี่ยฮะ สวยเลยตัวนี้พี่น้องครับตัวนี้คือถ้าสายแดงเนี่ยคือแนะนำเลยครับผมตัวนี้นะ สองแสนห้าหมื่น บาทต่อรองได้ครับผม ผมพี่น้องครับลำดับต่อมาก็คือ เอ็ม ซี หกหนึ่งศูนย์ พี่น้องครับชื่อของเขานะฮะตัวนี้เป็นลูกของ เอส เค สี่สองหนึ่ง พี่น้องฮะเนี่ยนะครับตัวที่กำลังเดินอยู่เนี่ยนะครับ ลำตัวยาวมากพี่น้องตัวนี้ส่วนสูงประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ บวกได้นะฮะสมส่วนสวยเลยพี่น้องแต่ว่าคอมีลายนิดนึงนะครับสายลายเนี่ย แนะนำเลยตัวนี้เลยนะครับ เป็นลูกของ เอ็ม ซี ห้าศูนย์ห้า นะฮะแม่ของเขานะครับผม เอ็ม ซี ห้าศูนย์ห้า คือชื่อแม่ของเขานะครับ ตัวเขาเองเนี่ยตอนนี้เนี่ยอายุ สี่ ปี สิบเอ็ด เดือนนะครับ ลูกที่สองในท้องนะครับผมผสมผ่านแล้วหนึ่งรอบนะฮะตัวนี้ยังไม่ได้ประกันท้องนะครับพี่น้องครับ นะฮะยังไม่ประกันท้องนะครับเพราะว่าผ่านแค่หนึ่งรอบนะครับ <coughs> ตำหนิไม่มีนะครับผม ตำหนิไม่มีเป็นบรามันแดงติดโบ๊ทเรียบร้อยนะครับขอบหูดำคลิปหูดำเพศดำนมสี่หัวชัดเจนเลยหัวนมเล็กมากพี่น้องนั่นแหละครับแข้งขาดีใบหน้าสวยนะฮะตะโหนกสวยเลย ตัวนี้สมส่วนมากๆครับผม สูงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบวกนะฮะ ตัวนี้เปิดไว้ที่ สองแสนเก้าหมื่น บาทนะครับมีใบเพชรมีหลอดทุกตัวนะครับวัวที่นี่แล้วก็ประกันตำหนิให้ทุกตัวแต่ว่าตัวนี้ เราไม่ได้ประกันท้องให้นะครับพี่น้องครับเพราะว่าเพิ่งผ่านแค่หนึ่งรอบถ้าพี่น้องเอาไปก็ต้องเอาไปลุ้นเองแล้วครับนะฮะหรือถ้าอยากจะ ได้ตอนท้องชัวร์ๆเลยก็ต้องรอก่อนละครับนะฮะแต่ว่าไม่แน่ว่าถ้าติดขึ้นมาแล้วเนี่ยราคานี้จะยังอยู่หรือเปล่านะครับก็ต้อง ลองสอบถามกันเข้ามาอีกทีนึงละครับ นะฮะสวยมากตัวนี้นะฮะ เอ็ม ซี หกหนึ่งศูนย์ นะครับผม เป็นลูกของ เอส เค สี่สองหนึ่ง นะฮะอายุเขาสี่ปีสิบเอ็ดเดือนนะครับลูกที่สองนะครับผม ครับผมพี่น้องครับตัวต่อไป <coughs> ยังมีลายอยู่นะครับพี่น้องครับ <coughs> ตัวนี้ <coughs> สวยไม่แพ้กันเลยดูเอาครับผมเป็นอเมริกันบราห์มันแดงนะครับไม่ติดโบสนะครับตัวนี้นะ ตัวนี้ไม่ติดโบสนะครับผมดูใบหน้าชัดๆเลยเนี่ยฮะดมกล้องอยู่เลยเนี่ยครับจมูกดำแต่หูเนี่ยแดงสนิทเลยพี่น้องครับ แข้งขาเป็นแบบนี้นะฮะเนี่ยครับ เดี๋ยวผมให้ดู เนื้อดูตัว แป๊บหนึ่งครับผม เนี่ยแหละฮะ สวยๆยาวๆสูงๆอย่างเงี้ยนะครับพี่น้อง วาย ดับเบิลยู สองสาม นะครับรหัสของเขานะฮะโลโก้ที่ติดอยู่ที่ตัวเขาเนี่ยครับ วาย ดับเบิลยู สองสาม พ่อของเขาคือ เอส เค ห้าหกสาม นะครับแม่ก็คือ วี ซี ศูนย์ศูนย์หก ตัวนี้สูงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บวกเหมือนกันพี่น้องครับโคนหางใหญ่เลยนะฮะ สถานะตอนนี้ท้องสามเดือนอาปาเช่ สองสองทับเก้า นะครับผมตัวเขาเองเนี่ย อายุสามปีสามเดือนเป็นวัวท้องแรกพี่น้องครับ เป็นวัวท้องแรกนะครับนะ วัวสาวท้องแรกอย่างนั้นเองนะครับพูดอย่างนั้นเลยนะครับ วาย ดับเบิลยู สองสาม เป็นบราห์มันเลือดร้อยแต่ว่าไม่ติดโบสพี่น้องครับใบหูแดงเพศแดงนมก็แดงพี่น้องครับสี่หัวนะครับนะไม่มีตำหนินะครับแข้งขาดีส่วนสูงใช้ได้ตัวนี้เปิดไว้ที่ราคา สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับผมมีใบมีหลอดผสมครบเรียบร้อยนะครับผมอาจจะไม่ได้โชว์ให้ดูนะครับวันนี้เพราะว่า ใบหลอดเนี่ยอยู่อีกที่หนึ่งพี่น้องแต่ยืนยันมีของให้จริงมีของให้ครบไม่จกตาพี่น้องครับ สองแสนห้าหมื่น บาทตัวนี้ต่อรองได้เหมือนเดิมครับผม ครับผมพี่น้องครับ เทาๆสวยๆแบบนี้ เป็นไงบ้างครับถูกใจไหมฮะตัวต่อมาเลยพี่น้อง ที เอส สี่สองสองทับสอง เทาโบ๊ทตัวนี้ รูปร่างสวย smooth เลยนะครับผมเนี่ยฮะใบหน้าสวยใบหูดำครึ่งใบจมูกดำสนิทนะครับเพศ ก็ดำสนิทเหมือนกันนั่นนะครับ สวยมากตัวนี้นมสี่หัวนมเล็กนิดเดียวเองพี่น้องเนี่ยฮะ หางสวยขาสวย รูปร่างรูปทรงใช้ได้ติดนิดเดียวหูแหว่งไปนิดเดียวพี่น้องนะฮะมันเป็น น่าจะมากาโดยถูกเจาะหูนะครับน่าจะแหว่งไปแต่ก็คงไม่ได้ส่งผลต่อระบบสืบพันธุ์อะไรละครับพี่น้องครับอย่างนี้เนี่ยวันนี้ เดี๋ยวผมให้ดูประวัติของเขานิดนึงนะฮะว่าเขาเป็นใครมาจากไหนนะครับ พ่อของเขาคือ เจ ดี เอช เจ็ดเจ็ดแปดทับหก แน่นอนแล้วครับถ้ามาอย่างนี้ต้อง เจ ดี เอช แน่นอนนะครับ เจ็ดแปดแปดทับหก นะฮะแม่ก็คือ ที เอส หนึ่งหกหกทับสอง ตัวเขาเองเนี่ยอายุสามปีเก้าเดือนนะครับที่เห็นอยู่นั่นไม่ใช่ลูกของเขานะครับ ท้องที่สองในท้องนะครับตอนนี้ตั้งท้องแล้วนะครับกับอาปาเช่ สองสองทับเก้า นะครับกำหนดคลอดวันที่หกเดือนสิบเอ็ด ก็แสดงว่า อีกไม่กี่เดือนแล้วล่ะครับพี่น้องครับตัวนี้ก็จะคลอดแล้วนะฮะ ราคาวันนี้เปิดไว้ที่ สองแสนห้าหมื่น บาท ต่อรองได้เหมือนกันพี่น้องครับวัวที่นี่ต่อรองได้ทุกตัวคุยได้ทุกตัวโทรมาตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้ส่วนสูงตัวนี้หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับ ถ้าหนึ่งร้อยห้าสิบอาจจะลบนิดนึงพี่น้องครับ นะฮะแต่ว่า สภาพร่างกายเนื้อตัวสีเนี่ยสดมากเลยนะครับเพิ่งได้ลูกตัวที่สองนะครับอายุสามปีเก้าเดือนนะฮะ อาปาเช่ สองสองทับเก้านะครับอยู่ในท้องนะครับใกล้คลอดแล้วนะครับตัวนี้กำหนดคลอดเดือนสิบเอ็ดนะฮะ สองแสน ห้าหมื่น บาทเทาโบ๊ทสวยมากตัวนี้ เอาไปต่อยอดเอาไปทำแม่บล็อกนะครับใช้ได้เลยนะครับผมเนี่ยฮะ ครับผมมาถึงตัวสุดท้ายแล้วพี่น้องครับอันนี้คือตัวนี้คือเป็น แม่ลูกนะครับวันนี้ราคาแม่ลูกเนี่ยแทบจะไม่เชื่อสายตาเชื่อหูของตัวเองเลยนะครับ ราคานี้ต้องบอกไว้ก่อนนะฮะว่าท่านเจ้าของวัวเป็นคนให้มานะครับ ทางช่องไม่ได้ตั้งขึ้นเองไม่ได้มาเมคขึ้นเองนะครับเป็นเจ้าของวัวที่ อนุญาตแล้วก็ติดต่อให้เราเข้ามาถ่ายทำได้นะครับเราวันนี้เราก็เลยมาทำตาม ที่ท่านเจ้าของวัว บอกมานะครับ แม่ลูกคู่นี้นะฮะเอาประวัติของแม่ก่อนแม่เขาชื่อ เอ็ม ซี หกหนึ่งสอง นะครับผม <coughs> เป็นลูกของ เค ซี หนึ่งศูนย์สองทับศูนย์นะครับ เค ซี หนึ่งศูนย์สองทับศูนย์นั่นคือชื่อพ่อของเขานะฮะส่วนแม่ก็คือ เอ็ม ซี ห้าศูนย์ห้า นะครับ <coughs> ขออภัยครับผม วัวตัวนี้อายุประมาณสี่ปีนะฮะ <coughs> มีลูกมาแล้วสองตัวนะครับ ตัวที่สองเพิ่งคลอดได้ประมาณยี่สิบห้าวันเดี๋ยวผมให้ดูลูกหน่อยเนี่ยครับ เจ้าตัวเล็กเนี่ยคือลูกของเขานะฮะลูกของตัวแดงนู่นนะครับ เป็นลูกของ มอนเต้นะครับผมเป็นลูกของมอนเต้อายุยี่สิบห้าวันนะครับ อายุยี่สิบห้าวันประมาณนั้นนะครับ <coughs> เนี่ยฮะ เดินเล่นอยู่อีกคอกหนึ่งเนี่ยนะครับ <coughs> ลูกเป็นตัวผู้นะครับพี่น้องครับลูกของเขาเป็นตัวผู้ราคาวันนี้ก็เลยเปิดในราคาแม่ลูกตัวผู้นะฮะเดี๋ยวผมให้ดูช่วงท้ายของแม่เขาหน่อยนะครับ ครับผมแม่ของเขาก็ประกันตำหนิเหมือนกันนะฮะพี่น้องครับ เป็นอเมริกันบราห์มั่นเลือดร้อยแดงโบ๊ทนะฮะ ใบหูดำเพศดำนะครับ สวย smooth สมส่วนอีกแล้วพี่น้องส่วนสูงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเลยตัวนี้นะฮะนี่แหละครับ ส่วนสูงหนึ่งร้อยห้าสิบ ราคาเปิดไว้ที่แม่ลูกนะครับยกแม่ลูกเลยนะฮะ สองแสนห้าหมื่นบาทต่อรองได้ด้วยพี่น้องวันนี้มาเจอแล้วนะฮะเลือดร้อยหลายคนบ่นว่าทำไมวัวเลือดร้อยวัวพันธุ์แท้เนี่ยทำไมราคามันแพงจังทำไมราคามันสูงจังนะครับเกษตรกรรากหญ้า ไม่สามารถเลี้ยงได้เลยวันนี้ผมหามาให้แล้วนะครับ เลือดร้อยราคาไม่ถึง สามแสน บาทแม้แต่ตัวเดียวพี่น้องไม่ว่าจะเป็นวัวท้องวัวแม่ลูกวัวสาวแล้วก็อนาคตพ่อพันธุ์วันนี้อยู่ที่ประมาณ ตั้งแต่ ห้าหมื่น ขึ้นไปนะฮะพี่น้องสนใจตัวไหนก็ลองเลือกลองชมดูนะครับแนะนำนะฮะมาดูตัวจริงได้เลยสวยๆทั้งนั้นที่นี่นะครับผม ครับผมพี่น้องครับก็ จบลงไปแล้วนะครับวันนี้ เปิดยกคอก อเมริกันบราห์มันพันธุ์แท้หรือว่า บราห์มันเลือดร้อยนั่นแหละครับพี่น้องครับมีสนใจถูกใจตัวไหนก็ รีบๆโทรเข้ามาหรือว่านัดแนะมาดูตัวจริงได้เลยนะครับ พิกัดอยู่ที่ตำบลหนองละลอกอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองพี่น้องครับเบอร์โทรตามที่ขึ้นให้ เอาละครับเหมือนเดิมครับผมถ้าชอบคลิปแบบนี้คอนเทนต์แบบนี้นะฮะ กดไลค์กด ติดตามให้กับพูดจาภาษาวัว วันนี้ลาไปก่อนพี่น้องครับฝนตกนะฮะเนี่ยนะครับเละหมดเลยนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมยินดีมากๆเลยนะครับสำหรับท่านเจ้าของวัวที่อยากจะใช้บริการพูดจาภาษาวัววันนี้จัดให้แล้วลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ